ไหม น้องฟิน น้องฟินจะไปชิงช้าไหมคะ ไปไหมคะ ไป
น้องฟิน น้องฟิน น้องฟินจะไปเล่นชิงช้าไหมคะ ไปเหรอคะลูก อ้าว พ่อจะพาไปไหม น้องฟินจะไปไหมคะ ไปนะคะ โอเค อ่ะไป เดี๋ยวนะ ไปเล่นชิงช้าไหมคะ ไปเล่นชิงช้าไหมคะ ไปเหรอลูก อ่าโอเค ไปพ่อสตาร์ทรถ ไป ไหวไหมเนี่ย